สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกคนนะครับ การปลูกแตงกวานั้นนะครับ การปลูกแตงกวาให้ได้ผลผลิตเยอะๆออกลูกเยอะๆดกๆนะครับ นอกจากที่เราจะต้องให้ปุ๋ยและน้ำอย่างเพียงพอนะครับ การให้ฮอร์โมน การรู้จักวิธีป้องกันรักษาโรค ที่จะเกิดกับแตงกวาก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับ เพราะงั้นนะครับวันนี้นะครับน้าบอลก็จะมาบอกว่าวิธีรักษาโรคในแตงกวา จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ โรคในแตงกวานะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ โรคที่พบในแตงกวานะครับ แตงกวาเขาก็จะมีโรคประจำตัวก็คือ ราน้ำค้างนะครับ ที่พบบ่อยนะครับราน้ำค้างราแป้งอย่างนี้นะครับ นี่ราแป้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้นเหลือง รากเน่าโคนเน่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นนะครับ การรู้จักวิธีป้องกันรักษา โรคที่จะเกิดกับแตงกวาก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะถ้าเกิด แตงกวาของเราเนี่ยเป็นโรคขึ้นมาแล้วนะครับ การเก็บเกี่ยวหรือว่าผลผลิตต่างๆนะครับ ก็จะลดน้อยลงไป นะครับ ต้นก็จะไม่สูงนะครับ แล้วก็จะเป็นโรคเก็บได้ไม่กี่ครั้งนะครับ ไม่กี่มีดนะครับ ก็จะหมดผลผลิตนะครับ ลูกก็จะร่วงนะครับ เพราะงั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องรู้จักวิธีป้องกันรักษานะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ถ้าเกิดแตงของเพื่อนๆเนี่ยเป็นราน้ำค้างนะครับ เพื่อนก็ใช้ AM นะครับ แล้วก็แมนชั่นเหมือนที่น้าบอลเคยบอกไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดแตงของเพื่อนๆเป็นราแป้งนะครับ ราแป้งนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ราแป้งเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่พ่นยานะครับ ก็จะลุกลามเต็มใบนะครับ แล้วก็แตงของเพื่อนๆก็จะ เอาอาหารนะครับนำอาหารไปเลี้ยงลูกไม่ได้นะครับ ลูกก็จะไม่มีลูกก็จะหลุดร่วง แล้วก็จะไม่มีผลผลิตให้เพื่อนๆได้เก็บนะครับ เพราะงั้นการป้องกันราแป้งนะครับ ถ้ามันเป็นโรคขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ ซัน เฟอร่านะครับซันเฟอร่านะครับ นะครับเดี๋ยวน้าบอลติดลิงก์ยาให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ทุกตัวนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไป กดลิงก์สั่งซื้อได้นะครับ ทาง Lazada นะครับ นะครับ นอกจากราแป้งแล้วนะครับ ก็จะมีต้นเหลืองนะครับ ต้นเหลืองก็จะเกิดจาก แบคทีเรียที่อยู่ในดินนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ เมทาเล็กซินนะครับ น้าบอลก็จะใช้เมทาเล็กซินของ เต่าแดงนะครับ ปล่อยไปกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่นตอนที่ยังไม่มีผลผลิตได้นะครับ ก็จะช่วยรักษาโรคต้นเหลืองรากเน่าโคนเน่าได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ โรคของแตงกวานะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับก็จะมี ราน้ำค้างราแป้งรากเน่าโคนเน่าต้นเหลืองนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักวิธีป้องกันรักษานี้นะครับปลูกยังไงก็รวยนะครับสำหรับแตงกวานะครับเพราะว่า มันให้ผลผลิตดกมากครับเนี่ยของน้าบอลเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ เก็บไปมีดที่15นะครับก็ผลผลิตก็ยังสวยงามอยู่นะครับนี่นะครับดกด้วยนะครับ น้าบอลปลูกพันธุ์พรีเมียมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกพันธุ์พรีเมียมน้าบอลก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเยอะๆนะครับ สำหรับ การให้ปุ๋ยนะครับของพันธุ์พรีเมียมนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกแตง1กระป๋องนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเริ่มให้ปุ๋ยที่2กิโลนะครับ ตอนแตงของเพื่อนๆเนี่ยอายุได้5วันนะครับให้2กิโล ทุกวันไปจนกว่าแตงของเพื่อนๆอายุได้10วันนะครับก็เพิ่ม ปริมาณของปุ๋ยขึ้นมาจาก2กิโลเป็น4กิโลนะครับ แล้วก็ให้วันละ4กิโลไปจนกว่าแตงของเพื่อนๆอายุได้25วันนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากแตงของเพื่อนๆอายุได้25วันนะครับ เพื่อนๆก็เพิ่มจาก4กิโลเป็น6กิโลนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแตงของเพื่อนๆก็จะไม่มีอาการ ดอกร่วงผลร่วงสลัดลูกอย่างนี้ก็จะไม่มีนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับผลผลิตเกือบทุกลูกของแตงกวานะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตง1กระป๋องเนี่ยเพื่อนๆจะหมดปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ 3-4 กระสอบนะครับจะเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับถ้าเพื่อนๆทำอย่างนี้นะครับน้าบอลรับรองว่าผลผลิตนี่มาเป็นก้อนเป็นกำเลยนะครับ ก็โอเคนะครับน้าบอลก็นำเทคนิคมาบอกกับเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็แชทเข้ามาหาน้าบอลได้นะครับทาง Facebook น้าบอลพาปลูกนะครับ สำหรับเพื่อนๆทางฝั่งลาวนะครับเพื่อนๆที่อยู่ทางฝั่งลาว ก็สามารถ ติดต่อมาหาน้าบอลได้เด้อครับผู้ใดอยากได้ยาที่น้าบอลบอกไปก็น้าบอลส่งเครื่องไปให้ได้เด้อครับทางฝั่งลาวก็ได้ น้าบอลก็สามารถส่งเครื่องไปทางฝั่งลาวได้คือกันเด้อครับติดต่อมาหาน้าบอลทาง Facebook น้าบอลพาปลูกเด้อครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ฝั่งลาว ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้นะครับเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้ก็สามารถโทรมาหาน้าบอลได้เหมือนกันนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ 065 061 6874ครับเพื่อนๆโทรมาหาน้าบอลได้เป็นเพื่อนกับน้าบอลใน Facebook ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆทางภาคใต้ เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าน้าบอลทำไมน้าบอลพูด อีสานก็ได้พูดใต้ก็ได้แต่ทำไมน้าบอลไม่พูดนะครับน้าบอลต้องการพูดภาษากลางนะครับให้เข้าใจกันทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้น้าบอลก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองเป็นที่รักของทุกคนนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนากันทุกประการนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับดกจริงๆดกจริงๆเลยครับเนี่ย พันธุ์พรีเมียมครับดกมากๆนะครับมีที่15 พันธุ์พรีเมียมแตงร้านพรีเมียมของน้าบอลนะครับมีดที่15นะครับ ดกมากๆนะครับ มีดที่15ปลูกซ้ำครั้งที่4นะครับยังสบายๆอยู่นะครับ นี่นะครับ